I'm a ghost. Now you see me, now you don't. I'm a ghost.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox ใน map Blox Fruits อีกตามเคยนะครับผม โอ้โหเวลาอัดเสียงแม่งรถมาตลอดเลยเว้ย เอาแล้วกัน ก็ วันนี้ก็ผมจะอยู่ในรหัสแจกกันอีกแล้วนะครับผมจะมาแจกรหัสนี้นะครับผมของก็มีตามนี้เลยนะครับผมก็ ไม่เยอะเหมือนเดิมครับผมก็ ผลก็มีผลประตูผลนั่นผลนี้ผลก็ไม่เยอะเหมือนรหัสอันก่อนนะครับผมก็ ใครอยากได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เม้นใต้ล่างคลิปไว้เลยนะครับผม ว่าอยากได้แล้วก็ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมค่อยขอคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวผมขอไปความ mastery ฟาร์ม mastery ของผลนี้หน่อยผล mastery ของผลโมจิตื่นนะครับผมก็เดี๋ยว ไปฟาร์มให้ใช้ skill วงล้อได้ครับคล้ายๆโดนัทอ่ะแล้วก็ ฟาร์มกันเลยนะครับผมขอฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บเดียว รอแป๊บนะครับผม ก็ท่านไหนที่ คนไหนที่อยากได้รหัสนี้นะครับผมก็ กดไลค์กดแชร์เม้นไว้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมว่าอยากได้รหัสนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มเหมือนรหัสก่อนหน้านี้นะครับที่ผมแจกไปนะครับ โอ้โหแล้วเหี้ยเอ้ยรถ จะมาเยอะไปไหนวะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับเสียงรถก็ช่างมัน ก็ อะไรวะเนี่ยเวลาอัดเสียงแม่งมาบ่อยจังวะ โอ้ ก็นี่นะครับผมจะฟาร์ม mastery มัดไปก่อนนะเอ้ย mastery โมจิไปก่อนนะครับก็ ฟาร์ม mastery เรียบร้อยแล้วครับได้ท่า ใช้แล้วแบบล้อหมุนๆนะแบบโดนัทอ่ะ โอ้มาอีกแล้ว เวลาไม่อัดแล้วแม่งไม่มีรถไอสัตว์เวลาอัดแล้วรถมาเยอะชิบหายนะครับผม ก็นี่นะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลแจกกันก่อนนะครับแจกคนโลกหนึ่งก่อนนะครับผมในโลกหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ เราจะเดินทางไปโลกหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผม ก็ไปกันเลยดีกว่านะครับผมที่โลกหนึ่งกันเดี๋ยวเราไปพบกันที่โลกหนึ่งนะครับผมบาย แล้วเราก็อยู่กันที่โลกหนึ่งกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสุ่มผลมาแจก คนโลกหนึ่งก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าใครแต้มน้อยบ้างแล้วก็ค่อยเอาผลนั้นไปให้นะครับผมก็ เดินทางไปเกาะ ไอ้น้องกันดีกว่าเกาะลิงกันดีกว่านะครับผมจะใช้เรือนะครับผมรอบนี้จะใช้เป็นเรือเสียตังค์นะครับ300นะครับเดี๋ยวก็ขับเรือกันไปเลยดีกว่านะครับผมจะไม่ตัดนะครับตอนขับเรือมันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนึงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะชี้แจงการแจกรหัสเหมือนเดิมนะครับก็ไลค์แชร์ติดตาม แล้วก็เม้นใต้ล่างคลิป แล้วผมจะเอามาสุ่มในวันที่12แล้วกันประมาณ3วันนะครับผมเดี๋ยววันที่12ผมจะมาสุ่มแจกกันนะครับผมก็ ให้ดีถ้าคลิปประกาศผลคลิปหน้าไลค์ครบ 50 ไลค์แล้วกันไลค์ครบ50 ไลค์เดี๋ยวผมจะมาแจกรหัสซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับในคลิปประกาศผลนะครับคือคลิปหน้านะไม่ใช่คลิปที่ผ่านมานะครับคือคลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ไปสุ่มรหัสไปสุ่ม ผลกันก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวก็ขึ้นไปสุ่มผลกันก่อนดิแล้วก็เราก็โอ้ยมั่วจังวะ ก็ โอ้ยเมื่อกี้ไม่ได้อัดแม่งไม่มีรถไอ้สัตว์ก็สุ่มผลกันเรียบร้อยแล้วครับเราได้ผล เดี๋ยวขอตีบอสแป๊บนึงนะผลของบักกี้นะเมื่อกี้เดี๋ยวตีบอสแป๊บเดียวโอ้โหรอบนี้รถใหญ่ซะด้วยเว้ยนะ เดี๋ยวก็ขอตี คิงลิงก่อน แล้วก็เราก็ขับเรือไปกันเลยดีกว่านะครับผมไป หาคนกันที่เกาะกลางก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่เกาะตรงกลางกันก่อนเลยนะครับผมก็จะขึ้นเรือไปแล้วนะครับผมก็ ท่านไหนที่อยากร่วมกิจกรรมในการแจกผลก็ผมจะมีการแจกรหัสเรื่อยๆนะครับไม่ใช่แจกผลอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวผมก็จะแจกรหัสเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นพวกรหัสไก่ตันพวกรหัสที่ผม เอามาจากที่อื่นผมซื้อมาแล้วก็มาแจกนะครับผมก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าผมจะแจกไปสัก 4-5 รหัสแล้วก็จะมาแจก แพทของ Free Fire กันบ้างนะครับผมก็แจกรหัส Blox Fruits กันเยอะแล้วนะครับถ้าตอนนั้นนะถ้าแจกไปประมาณ 4-5 รหัสผมก็จะแจกแพทของ Free Fire นะครับผม แพทเกม Free Fire นะครับหรือว่า UC ของ PUBG ก็ได้นะเพราะผมเล่นอยู่แล้วก็ผมจะ เอามาแจกกันด้วยนะครับผมเพราะผมทำคลิปอยู่นะครับโอ้ยเหี้ยเราก็มาถึงเกาะกลางแล้วนะครับเราก็เห็นเรือฟรีอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะครับเราขอไปดูกันก่อนนะครับผมก็ นี่ตอนนี้คือผมไม่ได้อยู่บ้านนะผมอยู่รีสอร์ทนะครับผมก็ มานั่งอยู่หน้ารีสอร์ทมันก็เลยดังไปหน่อยในห้องมันก็เสียงมันก็ดังนะครับมันก็ โอ้ยเหี้ยมันก็ไม่ได้นวดนะครับมันก็ไม่ได้ เงียบอะไรขนาดนั้นมันก็เหมือนกันนะครับข้างนอกมันดูน่าจะเงียบกว่าในห้องอีกครับผมก็ โอ้โหครับเรือชน เรือครับดีนะไม่เรือชนเครื่องบินในเวนเอ้ย ก็ไปกันเลยดีกว่าครับไปที่เกาะบากีกันต่อเลยนะครับไปที่บากีนะครับผมก็ผมจะไม่ตัดนะครับผมก็ ไปดูที่บากี้เลยดีกว่าครับผมไปเลยครับผมก็แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ถึงเกาะของบากี้กันแล้วนะครับผมเห็นล่วงหน้าอยู่ประมาณ2คนนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาผลช็อปนะฮะไปให้เขากันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นขอ ใช้ skill โมจิกันหน่อยนะครับต่อยหมัดไปสักหมัดหนึ่งก่อนนะครับเช็คก่อนใช่เปล่า ใช่นะครับผมก็เป็นคนเกือบสุดท้ายเลยนะครับมันจะมี2คนครับคือคนเกือบสุดท้ายและคนสุดท้ายนะครับผมตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ จะลอง test หมัดก่อนนะครับไปแล้วก่อนเลยนะครับ1หมัดครับเดสนะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะรอเขาเกิดนะครับแล้วก็เอาผลไปโยนให้กันเลยดีกว่านะครับผมก็ นี่นะครับผมไอคนผมจะให้คนนี้นะคนสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะ drop ผลให้นะครับผมเดี๋ยวจะเก็บไว้เอ้ยไม่ใช่จะ drop ผลไปให้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องท้ายคลิปกันอีกทีนะครับ ซ้ำนะครับก็ช่วยกันดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมก็ใกล้จะจบแล้วแหละเดี๋ยวก็จะบอกแล้วนะครับผมก็ โอเคนะครับคนไหนที่จะร่วมกิจกรรมแจกรหัสของผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยนะครับผมแล้วก็เม้นไว้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มในวงล้อเหมือนเดิมนะครับผมก็รอบที่แล้วมีแค่4คนนะครับ โอ้รถไอ้เหี้ยรอบนี้อาจจะมีเยอะกว่า4คนนะครับผมก็รอลุ้นกันเอาเองนะครับผมว่าจะได้ใครนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย